ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ แอดไลน์ ID @hmq0599t อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้นโปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
พระพุทธมงคลศักดิ์สิทธิ์ วัดสังกัสรัตนคีรี เป็นวัดเก่าแก่ของจังหวัดอุทัยธานี ตั้งอยู่ที่บ้านวังยาง หมู่ที่ 3 ตำบลน้ำซึม เขตเทศบาลเมืองอุทัยธานี เชิงเขาแก้ว หรือเขาสแกกรัง สังกัดคณะสงฆ์มหานิกาย สร้างขึ้นเป็นวัดตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2433 เดิมเรียกชื่อว่าวัดเขาสแกกรัง พระสุนทรมุนีหรือหลวงพ่อใจ อดีตเจ้าคณะจังหวัดอุทัยธานี เป็นผู้สร้างวัดนี้ขึ้น ณ บริเวณเชิงเขาแก้ว หรือเขาสแกกรัง วัดนี้วิหารพระพุทธมงคลศักดิ์สิทธิ์ โดยวิหารแห่งนี้ได้สร้างขึ้นใหม่เมื่อปีพุทธศักราช 2520 ด้านหน้าและด้านข้างของตัววิหาร เป็นทางขึ้นตกแต่งด้วยลายกนก ส่วนบานประตูจำหลักเป็นภาพพระพุทธประวัติอย่างสวยงาม ภายในวิหารเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธมงคลศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของชาวอุทัยธานี ระหว่างปีพุทธศักราช 2335 ถึง 2342 ในสมัยรัชกาลที่ 1 พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช โปรดเกล้าให้นำพระพุทธรูปที่ชำรุดไปซ่อม แล้วนำไปประดิษฐานไว้ยังหัวเมืองต่างๆ จังหวัดอุทัยธานีได้รับมา 3 องค์ และหนึ่งในจำนวนนั้นก็คือพระพุทธมงคลศักดิ์สิทธิ์ พระพุทธมงคลศักดิ์สิทธิ์หรือหลวงพ่อมงคล สร้างขึ้นในสมัยพระเจ้าฤทัย เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย วัสดุสำริด มีหน้าตัดกว้าง 3 ศอก หรือ 150 เซนติเมตร ศิลปะสุโขทัย ยุคเดียวกันกับพระพุทธชินราช สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นในสมัยพ่อขุนรามคำแหงมหาราช แห่งกรุงสุโขทัย ในระหว่างปีพุทธศักราช 1821 ถึง 1860 ฝีมือช่างสุโขทัยยุคสอง มีส่วนเศียรกับองค์พระเป็นคนละองค์ เข้าใจว่าคงซ่อมเป็นองค์เดียวกัน ก่อนนำมาประดิษฐานไว้ที่เมืองอุทัยธานี เดิมประดิษฐานอยู่เบื้องหน้าพระประธานในวิหารวัดขวิด บ้านสแกกรัง อำเภอเมือง จังหวัดอุทัยธานี ปัจจุบันมีอายุมากกว่า 700 ปี ได้อัญเชิญมาจากสุโขทัยทางแม่น้ำสแกกรัง มาประดิษฐานณวัดขวิด โดยอัญเชิญขึ้นแพมาพร้อมกับพระพุทธรูปองค์อื่นๆ ซึ่งพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชรัชกาลที่ 1 โปรดเกล้าให้นำพระพุทธรูปขนาดย่อม และชำรุดไปไว้ตามหัวเมืองต่างๆ เมื่อระหว่างปีพุทธศักราช 2335 ถึง 2342 สำหรับเมืองอุทัยธานีนี้ได้รับถึง 3 องค์ด้วยกันคือ พระพุทธมงคลศักดิ์สิทธิ์ พระโพมงคล และพระที่วัดหนองแกที่มาจากสุโขทัย แล้วได้นำขึ้นไปที่ท่าแพ ใกล้ศาลากลางจังหวัดอุทัยธานี พระพุทธมงคลศักดิ์สิทธิ์ได้อัญเชิญไปประดิษฐานที่วัดขวิด ซึ่งตั้งอยู่ริมแม่น้ำสแกกรังฝั่งตะวันตก ราวปีพุทธศักราช 2342 ถึง 2345 ครั้นถึงปีพุทธศักราช 2471 เจ้าพระคุณสมเด็จพระวรรณรัตน์เฮง เจ้าคณะมณฑลนครสวรรค์ ในขณะนั้นท่านเป็นชาวอุทัยธานี ได้เดินทางมาตรวจคณะสงฆ์และวัดวาอารามที่จังหวัดอุทัยธานี ได้พบเห็นพระพุทธรูปสมัยสุโขทัยที่มีพุทธลักษณะอันงดงามมาก จึงมีความเลื่อมใสศรัทธาเป็นอย่างมาก เมื่อได้กราบนมัสการสักการะแล้ว จึงดำริให้พระราชอุทัยกวี เจ้าคณะจังหวัดอุทัยธานี ดูแลพระพุทธรูปองค์นี้ไว้ให้ดี ครั้นถึงวันพุธขึ้น3ค่ำเดือน4ปีชวด ตรงกับปีพุทธศักราช 2471 หลวงพ่อป๊อก เจ้าวาดวัดอุโบสถาราม พระเกจิผู้เรืองเวท พร้อมด้วยข้าราชการพ่อค้าและประชาชน ในจังหวัดได้เป็นหัวหน้าคณะร่วมกันประกอบพิธีบวงสรวงอัญเชิญ พระพุทธมงคลศักดิ์สิทธิ์จากวัดขวิดมาประดิษฐานณวัดสังกัดรัตนคีรี ทั้งนี้ได้มีพิธีเฉลิมฉลองสมโภชอย่างยิ่งใหญ่ ประชาชนชาวอุทัยธานีได้พร้อมใจกัน บรรจุพระบรมสารีริกธาตุไว้เบื้องพระเศียรขององค์พระด้วย เพื่อสักการะบูชา พร้อมถวายพระนามว่าพระพุทธมงคลศักดิ์สิทธิ์ สำหรับงานประจำปีของวัด ในวันขึ้น3ค่ำถึง8ค่ำเดือน4ของทุกปี ประชาชนชาวจังหวัดอุทัยธานีจะร่วมใจกันจัดงานไหว้พระพุทธมงคลศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งได้จัดมาเป็นประจำทุกปี จนกลายเป็นประเพณีสืบกันมาจนถึงปัจจุบัน
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่